ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบว่าร้อนแรงมากๆในวงการ F1 ตอนนี้มาคุยกันค่ะ คือเรื่องอนาคตของคุณ Christian Horner นั่นเอง หลังจากที่เขาตกลงยอมความกับ Red Bull Racing ไปเนี่ยนะคะ ก็มีข่าวลือมีการคาดเดากันเยอะมาก ว่าเขาจะกลับมา F1 อีกไหม และจะมาในรูปแบบไหน
ใช่ครับ ประเด็นนี้มันน่าสนใจมาก ๆ ตรงข้อตกลง 100 ล้านดอลลาร์นี่แหละครับ คือมันไม่ใช่แค่ตัวเลขนะ แต่มันมีนัยยะเรื่องเวลาด้วย ข้อตกลงเปิดทางให้เขากลับมาได้เร็วสุดก็คือช่วงครึ่งแรกของปี 2026 เลย
โอ้โห เร็วเหมือนกันนะคะ
ครับ ชัดเจนเลยว่าเขาอยากกลับเข้าสู่เกมเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
แหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากคลิปวิดีโอของช่อง The Race บน YouTube นะคะ ชื่อคลิปว่า New F1 Team Horner Surprise Option ค่ะ เขาวิเคราะห์ทางเลือกต่างๆของ Horner ไว้ได้ น่าสนใจทีเดียว
ครับผมเราจะมาลองไล่ดูความเป็นไปได้กัน ตั้งแต่แบบเข้าร่วมทีมที่อยู่แล้ว หรือว่าอีกทางเลือกหนึ่งที่มันดูท้าทายมากๆ แล้วก็น่าตื่นเต้นด้วย ก็คือสร้างทีม F1 ใหม่เอี่ยมเลยเป็นทีมที่ 12
โห ทีมที่ 12 เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า เป้าหมายวันนี้คืออยากจะเจาะลึกเข้าไปในความคิดของคุณ Horner เลยค่ะ ว่าอะไรคือแรงผลักดัน อะไรคือเงื่อนไขที่เขาต้องการ แล้วความท้าทายมันมีอะไรบ้าง โดยเฉพาะเรื่องที่เขาดูจะต้องการอำนาจควบคุมเต็มที่ เหมือนที่เคยมีที่ Red Bull เนี่ย มันจะไปได้ไหมกับโครงสร้างทีม F1 ปัจจุบัน น่าคิดนะคะ เริ่มกันที่สถานการณ์ปัจจุบันก่อนเลยค่ะ ข้อตกลง 100 ล้านดอลลาร์เนี่ย ตกลงมันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่บ้างคะ
ครับ คืออย่างที่บอกไป สิ่งสำคัญอาจไม่ใช่ตัวเลข 100 ล้านเป๊ะๆนะครับ แต่เป็นการประนีประนอม มีแหล่งข่าวบอกว่าจริง ๆ เขาอาจจะได้เงินมากกว่านี้ด้วยซ้ำ แต่เขายอมรับตัวเลขที่น้อยลง เพื่อแลกกับอิสรภาพ
อิสรภาพในการกลับมาเร็วขึ้น
ถูกต้องครับ แลกกับการที่เขาสามารถกลับไปร่วมงานกับทีมคู่แข่งได้เร็วขึ้น คือภายในครึ่งแรกของปี 2026 นั่นแหละครับ อันนี้เป็นข้อมูลเชิงลึกที่แบบชี้ชัดเลยว่าเขาอยากกลับมาเร็วมากๆ
ก็น่าคิดนะคะ แต่ดูเหมือนว่าการกลับมาครั้งนี้ เขาคงไม่ได้มองหาแค่ตำแหน่งงานธรรมดาธรรมดาใช่ไหมคะ เห็นว่าต้องการอำนาจควบคุมเบ็ดเสร็จเลย
อันเนี้ยเป็นประเด็นสำคัญมากครับ แหล่งข่าวเน้นเลยว่า Horner สนใจเฉพาะบทบาทที่ให้อำนาจเขาคุมทีมได้สมบูรณ์แบบจริง
แบบไหนคะ พอจะขยายความได้ไหม
ๆ คือเขาไม่อยากเป็นแค่ทีม principal ที่แบบต้องไปรายงานใครต่อใครอีกแล้วนะครับ เขาอยากได้โครงสร้างแบบที่ Red Bull เลย คือคุมหมด ทั้งทีมแข่ง แผนกเครื่องยนต์ถ้ามีการตลาด วิศวกรรมขั้นสูง เขาเชื่อว่านี่แหละคือกุญแจสู่ความสำเร็จในการสร้างทีมแชมป์ และจุดยืนนี้ดูเหมือนจะแบบไม่เปลี่ยนเลยนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ นั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่เขาเคยปฏิเสธข้อเสนอจากเฟอร์รารี่ไปก่อนหน้านี้ด้วยหรือเปล่าคะ เพราะที่นั่นโครงสร้างมันซับซ้อนกว่า
เขาต้องการอิสระในการตัดสินใจจริงๆอะนะครับ ถึงแม้สถานการณ์ที่นั่นอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว แต่ดูเหมือนเขาจะไม่รอแล้วล่ะ
แล้วเรื่องหุ้นส่วนล่ะคะ Equity ที่ว่าเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยที่เขาไม่เคยมีที่ Red Bull แต่ดูเหมือนจะต้องการในก้าวต่อไป
ใช่ครับ อันนี้เป็นอีกเงื่อนไขสำคัญเลย การได้เป็นเจ้าของทีมส่วนหนึ่ง ไม่ใช่แค่ผู้บริหาร มันคือสิ่งที่คู่แข่งคนสำคัญอย่าง Toto Wolff มีที่ Mercedes ไงครับ แล้วดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับ Horner เขามีกลุ่มนักลงทุนที่พร้อมจะหนุนหลังเขาเรื่องนี้แล้วด้วย ไม่ว่าเขาจะเลือกไปทางไหนก็ตาม
อ๋อเหรอคะ
ครับ ซึ่งมันก็เปิดประตูให้เขาอาจจะเข้าซื้อหุ้นทีมที่มีอยู่แล้วก็ได้ ไม่จำเป็นต้องสร้างทีมใหม่เสมอไป
เข้าใจเลยค่ะ งั้นถ้ามองไปที่ทีมที่มีอยู่แล้วตอนนี้ ตัวเลือกไหนที่ดูมีแววมากที่สุดคะ Alpine กับ Aston Martin นี่ถูกพูดถึงเยอะมากเลย
ครับ ทั้งสองทีมนี่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีความทะเยอทะยานอยากจะขึ้นมาเป็นทีมนำเหมือนกัน ทั้งคู่ก็มีศักยภาพ ที่จะให้โครงสร้างที่ Horner ต้องการได้นะ แต่มันก็มีความท้าทายต่างกันไป
ลองดูที่ Alpine ก่อนไหมคะ มีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษคะทีมนี้
สำหรับ Alpine จุดที่น่าสนใจคือความสัมพันธ์ที่ดีกับฟลาวิโอ บริอาตอรีครับ ที่ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาของทีมอยู่ ก็มีความเป็นไปได้ว่าเรโนซึ่งเป็นเจ้าของ Alpine อาจจะเปิดทางให้ Horner เข้ามาพร้อมกับการถือหุ้นส่วนเลย เพื่อให้เขามีอำนาจเต็มที่ในการปรับโครงสร้างทีม ที่ผลงานตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ฟังดูก็เป็นโอกาสให้สร้างทีมในแบบของตัวเองได้เลยนะคะ แต่กับ Aston Martin เหรอคะ ทีมนี้ดูเหมือนจะพร้อมกว่า แต่ก็มีโครงสร้างผู้บริหารอยู่แล้ว โดยเฉพาะคุณลอเรนซ์ สโตรลเจ้าของทีม ที่ก็ดูมีอำนาจเต็มที่เหมือนกัน การจะเข้าไปแล้วคุมทุกอย่างได้มันจะดูยากไหมคะ
ท้าทายแน่นอนครับ Aston Martin นี่ทะเยอทะยานสูงมากจริง ๆ แล้วก็มีโครงสร้างผู้บริหารอยู่แล้ว ทั้ง CEO ทั้งทีม Principal แต่ในโลก F1 นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ คุณลอเรนซ์ สโตรอาจจะมองว่าการได้ Horner เข้ามาเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ แล้วก็อาจจะยอมปรับโครงสร้าง เพื่อให้บทบาทที่ Horner พอใจก็ได้ ซึ่งแน่นอนเรื่องหุ้นส่วนก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของดีลด้วย แล้วอย่าลืมนะครับว่ามีตัวอย่างที่น่าสนใจเกิดขึ้นแล้ว ตอนแอสตันมาตินเซ็นสัญญากับเอเดรียนนิววีเนี่ย มีข่าวมาว่าข้อตกลงนั้นรวมถึงการให้หุ้นในทีมด้วย
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
ครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่นิววีอยากได้มาตลอด แต่ไม่เคยได้จากทีมเก่า นี่ก็แสดงให้เห็นว่าสโตรพร้อมจะทำอะไรที่มันจำเป็นเพื่อดึงคนเก่งๆเข้านะครับ
พูดถึงคุณนิววี่แล้วความสัมพันธ์กับคุณ Horner นี่ก็น่าสนใจนะคะ เหมือนเคยได้ยินว่าช่วงท้ายๆที่ Red Bull ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ตอนนี้คือกลับมาดีกันแล้วเหรอคะ
ข้อมูลจากแหล่งข่าวค่อนข้างชัดเจนเลยครับว่าความสัมพันธ์กลับมาดีขึ้นมากแล้ว ช่วงปีที่ผ่านมานี่มีคนเห็นเขาไปไหนมาไหนด้วยกันหลายครั้งเลยนะ
ขนาดนั้นเลย
ครับ แม้กระทั่งไปดูคอนเสิร์ต Oasis ด้วยกัน ดูเหมือนมิตรภาพเก่าๆ ที่เคยพาทีมคว้าแชมป์โลกหลายสมัยเนี่ย มันได้รับการฟื้นฟูแล้ว อันนี้เป็นปัจจัยหนุนที่สำคัญเลยโดยเฉพาะถ้ามองไปที่ Aston Martin
โอ้โห การที่คุณนิววี่อยู่ที่ Aston Martin แล้วความสัมพันธ์กลับมาดีแบบนี้ ยิ่งทำให้ Aston Martin ดูน่าสนใจขึ้นไปอีกนะคะ แล้วทีมอื่นอย่าง Haas ล่ะคะ มีพูดถึงบ้างไหม
ก็มีการกล่าวถึงครับ Haas เป็นทีมที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แน่นอน แล้ว Horner ก็น่าจะสร้างความแตกต่างได้ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าของทีมคือคุณจีนฮาร์สครับ ยังไม่ค่อยสนใจจะขายทีมเท่าไหร่ตอนนี้
อ๋อค่ะ
ก็เลยอาจจะยังไม่ใช่เป้าหมายหลักของ Horner เท่าไหร่ เว้นแต่สถานการณ์มันจะเปลี่ยนไปในอนาคตนะครับ
สรุปคือการเข้าร่วมทีมที่มีอยู่เดิม ก็ดูจะเป็นเส้นทางที่เร็วกว่า แต่ก็อาจจะต้องประนีประนามเรื่องอำนาจควบคุมที่เขาต้องการมากๆ ซึ่งมันก็ดูขัดแย้งกับสิ่งที่เขาต้องการเหมือนกันนะคะ ทีนี้ลองมองไปอีกทางเลือกหนึ่งที่อาจจะตอบโจทย์เรื่องอำนาจควบคุมได้เต็มที่เลย แต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายมหาศาล คือการสร้างทีมใหม่ ทีมที่ 12 ของ F1 เนี่ย มันเป็นไปได้จริงแค่ไหนคะ
เป็นแนวคิดที่ฟังดูน่าตื่นเต้นที่สุดเลยครับ และแหล่งข่าวก็บอกว่ากำลังถูกพิจารณาอย่างจริงจังด้วย โดยเฉพาะเมื่อมีนักลงทุนหนุนหลังอยู่นะครับ คือตามทฤษฎีแล้ว ข้อตกลงปัจจุบันหรือ Concord Agreement ที่คุมคลุม F1 อยู่นะครับ อนุญาตให้มีทีมได้สูงสุดถึง 12 ทีม
ตอนนี้มี 10 ทีมใช่ไหมคะ กำลังจะมี Cadillac เป็นทีมที่ 11 ปี 2026
ใช่ครับ เท่ากับว่ามันมีที่ว่างเหลืออยู่ 1 ช่องพอดี
ฟังดูเหมือนมีประตูเปิดอยู่นะคะ แต่การสร้างทีม F1 จากศูนย์เนี่ย มันคงไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวแน่ ๆ ใช่ไหมคะ มันต้องใช้เวลาใช้ความพยายามเยอะมาก
28 ครับ อย่างเร็วที่สุดเลยนะ
ๆ โห 2028 นานเหมือนกันนะคะ นั่นหมายความว่าเขาต้องห่างจากเกมไปอีกหลายปีเลย
ใช่ครับ แต่ถ้ามองในแง่การลงทุนระยะยาวแล้วครับ มันอาจจะคุ้มก็ได้นะ
ยังไงคะ
คือในเชิงการเงิน มันก็น่าสนใจนะครับ แม้จะเป็นทางที่แพงสุดในการเริ่ม แต่ถ้าคิดว่ามูลค่าทีม F1 ตอนนี้ มันเกิน 1,000 ล้านดอลลาร์ไปแล้ว การใช้เงินลงทุนสักครึ่งหนึ่งของมูลค่านั้น เพื่อสร้างทีมใหม่ขึ้นมา มันก็อาจจะถูกมองว่าเป็นการลงทุนที่ฉลาดในระยะยาวได้เหมือนกัน
แล้วด้วยชื่อเสียงประสบการณ์ด้านการตลาดของคุณ Horner การหา partner หาสปอนเซอร์ใหญ่ๆ ก็น่าจะไม่ยากเกินไป
เขามีประวัติที่ยอดเยี่ยมเรื่องนี้เลยครับ สมัยอยู่ Red Bull ความสามารถในการดึงแบรนด์ระดับโลกเข้ามาเนี่ย เป็นจุดแข็งของเขาเลย แล้วก็มีข้อมูลว่ามีการคุยเบื้องต้นเรื่องนี้ไปบ้างแล้วด้วย
แต่ถึงจะมีเงินมีสปอนเซอร์ อุปสรรคที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหนอะคะสำหรับการสร้างทีมที่ 12 เนี่ย
อุปสรรคใหญ่จริง ๆ มีหลายด้านเลยครับ นอกจากเรื่องเงินเรื่องคนแล้วเนี่ยกำแพงที่สูงที่สุดอาจจะเป็นเรื่องการได้รับการอนุมัติให้เข้าร่วมการแข่งขันครับ
อ๋อ การอนุมัติ
ครับ กระบวนการนี้ซับซ้อนมาก ต้องผ่านทั้ง FIA คือสหพันธ์ยานยนต์นานาชาติ ผ่าน FOM ฝ่ายจัดการแข่งขัน และที่สำคัญคือทีมปัจจุบันทั้ง 10 ทีม รวมถึง Cadillac ที่จะเข้ามาด้วย ซึ่งแต่ละทีมก็มีสิทธิ์มีเสียง และแน่นอนว่าเขาไม่อยากให้มีใครเข้ามาแบ่งเค้กรายได้เพิ่มง่ายๆหรอกครับ
หมายความว่าต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าทีมใหม่จะเข้ามาเพิ่มมูลค่าให้ F1 โดยรวม
ถูกต้องครับ ไม่ใช่แค่เข้ามาเพื่อแข่งเฉยๆ ต้องมีอะไรที่มันเพิ่มมูลค่าจริง ๆ กรณีอันเดรตตี้ที่ตอนแรกโดนปฏิเสธนั่นแหละครับ เป็นตัวอย่างที่ดีเลย
จนกระทั่งได้ GM Cadillac เข้ามาหนุน ถึงจะผ่านการพิจารณา
ใช่ครับ แบบนั้นเลย ดังนั้น Horner อาจจะต้องหาพันธมิตรระดับผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ หรือมีข้อเสนออะไรที่มันแข็งแกร่งมากๆ จนปฏิเสธไม่ได้จริง
อืแล้วเรื่องค่าธรรมเนียม Anti Dilution ล่ะคะ ได้ยินว่าสูงมากเหมือนกัน
โอ้โห อันนี้เป็นอีกอุปสรรคทางการเงินที่สำคัญเลยครับ มันคือเงินที่ทีมใหม่ต้องจ่ายให้ทีมอื่นๆ เพื่อชดเชยส่วนแบ่งรายได้ที่จะลดลงเมื่อมีทีมเพิ่มเข้ามา กรณีของ Cadillac มีรายงานว่าตัวเลขสูงถึง 450 ล้านดอลลาร์นะครับ
450 ล้านดอลลาร์ แค่ค่าผ่านประตูเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ แค่ค่าแรกเข้าอย่างเดียวเลยนะ มันแสดงให้เห็นต้นทุนมหาศาลเลย แล้วทีมปัจจุบันก็มีแนวโน้มจะผลักดันให้ค่าธรรมเนียมสำหรับทีมที่ 12 เนี่ย สูงขึ้นไปอีกในข้อตกลงคอนคอร์ดฉบับใหม่ที่จะเริ่มใช้ปี 2026 ด้วยนะครับ ซึ่งตัวเลขสุดท้ายยังไม่ชัดเจน
โหดมากค่ะ แล้วกรอบเวลาก็เป็นปัญหาใหญ่อย่างที่บอก คือเร็วสุดก็ 2028 หรือ 2029
ถูกต้องครับ การสร้างทีม F1 จากศูนย์มันใช้เวลาสร้างโครงสร้างพื้นฐาน จ้างคน ออกแบบสร้างรถ ซึ่งมันนานมากครับ มีอดีตหัวหน้าทีม F1 คนหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึง เขาก็กำลังพยายามสร้างทีมใหม่อยู่เหมือนกัน เขาประเมินว่าต่อให้เริ่มจ้างคนพรุ่งนี้เลยนะ ก็คงไม่พร้อมแข่งก่อนปี 2028 หรืออาจจะลากไป 2029 ด้วยซ้ำ
ซึ่งดูไม่น่าจะใช่สิ่งที่ Horner ต้องการที่อยากกลับมาเร็ว
น่าจะใช่เลยครับ แล้วเรื่องกฎเครื่องยนต์ล่ะครับ เคยมีข่าวลือว่าจะเปลี่ยนกลับไปใช้ V8
ๆ ใช่ค่ะ ได้ยินมาเหมือนกัน
ครับ เคยมีกระแสข่าวลือว่า FIA อาจจะพิจารณาเปลี่ยนเป็น V8 ปี 2029 ซึ่งถ้าจริงก็น่าจะดีกับทีมใหม่ แต่ล่าสุดคือแนวคิดนี้ถูกปัดตกไปแล้วครับ
เอ้าเหรอคะ
ครับ ผู้ผลิตเครื่องยนต์ปัจจุบันเขาไม่เอาด้วย และประธาน FIA ก็ออกมายืนยันแล้วว่าจะใช้กฎเทอร์โบไฮบริดใหม่ที่จะเริ่มปี 2026 เนี่ย ไปจนถึงอย่างน้อยปี 2031 เลย ก่อนจะมาดูกันใหม่ การต้องรอไปอีก 5 ปีกว่ากฎอาจจะเอื้อกับทีมใหม่มากขึ้นเนี่ย ดูเหมือนจะไม่ใช่สิ่งที่ Horner ต้องการเลยครับ
โห ฟังดูแล้วการสร้างทีมใหม่นี่ มันอุปสรรคเยอะมากจริง ๆ นะคะ แทบจะเป็น Mission Impossible เลย ทั้งเงินเวลา การอนุมัติกฎต่างๆ แต่ดูเหมือนว่าคุณ Horner อาจจะไม่ได้เป็นคนเดียวที่ฝันถึงการสร้างทีมที่ 12 หรือเปล่าคะ มีคู่แข่งในเรื่องนี้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วเป็นคู่แข่งที่น่าจับตาด้วยนะ คือออตมาซัฟนาเวอร์ครับ อดีตหัวหน้าทีมทั้ง Aston Martin และ Alpine เลย เขาก็กำลังผลักดันโปรเจกต์สร้างทีม F1 ของตัวเองอยู่เหมือนกันครับ เขาบอกว่ามีความคืบหน้าไปเยอะแล้วตั้งแต่ที่ออกจาก Alpine ปี 2023
คุณซัฟนาเวอร์นี่เขาพร้อมถึงขั้นไหนแล้วคะ ดูจริงจังเหมือนกันนะคะ
จากที่เขาให้สัมภาษณ์นะครับ เขาอ้างว่ามีเงินทุนพร้อมแล้ว และที่สำคัญคือมีผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังด้วย
โห มี OEM หนุนหลังเลย
ครับ เขาบอกแบบนั้น ตอนนี้ก็กำลังรอจังหวะที่เหมาะสม อาจจะเป็นตอนที่ FIA เปิดรับสมัครทีมที่ 12 เป็นทางการ หรือรอให้มีทีมไหนสักทีมประกาศขายกิจการ แล้วเขาก็จะเข้าไปซื้อเลย แล้วประเด็นที่น่าสนใจคือซัฟนาเวอร์เขาประเมินว่าการสร้างทีมใหม่ตั้งแต่ต้นเนี่ย น่าจะแพงกว่าการซื้อทีมที่มีอยู่แล้วประมาณ 10-30%นะครับ
อืก็น่าคิดนะคะ แล้วท่าทีของ FIA ในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ ประธาน FIA ดูเหมือนจะอยากเพิ่มทีมอยู่เหมือนกัน
คุณโมฮัมเหม็ดบินสุลเยม ประธาน FIA คนปัจจุบันแสดงความสนใจชัดเจนครับว่า อยากเห็นทีมเพิ่มขึ้น แล้วก็เคยบอกด้วยว่ามีการคุยกับกลุ่มทุนจากจีน ที่สนใจจะเข้า F1 เหมือนกัน นี่ก็หมายความว่าการแข่งขันเพื่อแย่งชิงสิทธิ์ในการเป็นทีมที่ 12 ถ้ามีการเปิดรับจริงเนี่ย อาจจะดุเดือดมากนะครับ ไม่ใช่ว่า Horner จะเดินเข้ามาแล้วได้ไปง่าย ๆ
โอ้โห การแข่งขันสูงกว่าที่คิดไว้อีกนะคะเนี่ย ถ้าให้ประเมินจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาถึงตอนนี้ เส้นทางไหนดูมีความเป็นไปได้มากที่สุดสำหรับคุณ Christian Horner คะ สร้างทีมใหม่ก็ดูจะตอบโจทย์เรื่องอำนาจ แต่ก็อุปสรรคเยอะเหลือเกิน
มันเป็นการตัดสินใจที่ซับซ้อนมากครับ คือ แม้ว่าการสร้างอาณาจักร F1 ของตัวเองตั้งแต่ต้น มันจะฟังดูน่าดึงดูดมาก และก็ตอบสนองความต้องการควบคุมทุกอย่างได้สมบูรณ์แบบ แต่พอมาดูอุปสรรคจริง ๆ ทั้งเรื่องเวลาที่นานมาก อย่างน้อยก็ปี 2028 เงินทุนมหาศาล ค่าธรรมเนียม anti-dilution ที่แพงลิ่ว และก็กระบวนการอนุมัติที่ไม่แน่นอน ความเป็นจริงก็คือการเข้าซื้อกิจการหรือไปร่วมทุนกับทีมที่มีอยู่แล้ว อย่าง Alpine หรือ Aston Martin เนี่ย อาจจะเป็นเส้นทางที่ปฏิบัติได้จริง และรวดเร็วกว่ามากครับ
ถึงแม้ว่าอาจจะต้องทุ่มเงินก้อนโตเพื่อซื้อหุ้น หรือต้องเหนื่อยกับการปรับปรุงโครงสร้างทีมครั้งใหญ่ก็ตาม
ใช่ครับ ถึงต้องจะเจอความท้าทายแบบนั้น แต่มันอาจจะเป็นทางที่ง่ายกว่า เมื่อเทียบกับการเริ่มจากศูนย์ ซึ่งใช้เวลาหลายปีกว่าจะเห็นผล และยังต้องฝ่าด่านอนุมัติที่ยากอีก การซื้อทีมที่มีโครงสร้างมีใบอนุญาตอยู่แล้ว มาช่วยลดขั้นตอนลดความไม่แน่นอนไปได้เยอะครับ
แต่ไม่ว่าเขาจะเลือกทางไหน สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ ความมุ่งมั่นที่จะกลับมายังคงเต็มเปี่ยมใช่ไหมคะ
ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรตัดสินใจชัดเจน แต่สิ่งที่แหล่งข่าวยืนยันคือ Horner มองว่าเขายังมีภารกิจที่ยังทำไม่สำเร็จ หรือ unfinished business ในโลกของ Formula 1 ครับ เขาอยากจะพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง
ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะว่าการตัดสินใจครั้งต่อไปของคุณ Christian Horner จะเป็นหนึ่งในพาดหัวข่าวที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามมาก ๆ ในวงการมอเตอร์สปอร์ตช่วง 2-3 ปีข้างหน้านี้แน่นอนค่ะ
ชวนคิดทิ้งท้ายจากการเจาะลึกของเราในวันนี้ครับ เมื่อเราพิจารณาถึงความต้องการอำนาจควบคุมเบ็ดเสร็จ และก็สิทธิ์ความเป็นเจ้าของคุณ Horner ซึ่งเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญมากๆนะครับ ควบคู่ไปกับอุปสรรคอันใหญ่หลวงของการสร้างทีมใหม่ ลองคิดตามดูนะครับว่า โครงสร้างของทีมที่มีอยู่จริงในปัจจุบันเนี่ย ทีมไหนกันแน่ที่จะสามารถมอบผืนผ้าใบที่ค่อนข้างขาวสะอาด ให้เขาได้มากพอที่จะสร้างความสำเร็จในแบบฉบับของตัวเองได้อีกครั้ง เหมือนที่เคยทำกับ Red Bull โดยไม่ต้องประนีประนอมวิสัยทัศน์ตัวเองมากเกินไป หรือว่าสุดท้ายแล้ว ปลายทางของเขาอาจจะเป็นเส้นทางที่ 3 ซึ่งเป็นทางเลือกที่เราอาจจะยังคาดไม่ถึงในวันนี้ก็ได้นะครับ คงต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ